สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นรูปหล่อลอยองค์นะคะ รุ่นละโว้ทวีโชค หลวงพ่อประสูติวัดเขาในและ พระเกจิสายเขาอ้อนะคะ ร่วมเสกค่ะ จากที่อิ่มส่องกล้องให้ดูทุกท่านจะเห็นว่าองค์พระมีความสวยสมบูรณ์นะคะ เทียบขนาดกับเหรียญ10 บาท องค์พระนะคะจะมีความสูงเท่ากับเหรียญ10 บาทเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป แจ้งราคา ID Line เบอร์โทรศัพท์และ Facebook พระเครื่องสามารถทัก Messenger ได้ แล้วก็ขอดูรูปภาพที่ชัดเจนได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ